เรื่องเล่าฟรีสไตล์เรื่อง ติดใจผัวเด็กรุ่นลูก สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแช่มค่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าให้ผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงอายุเยอะ เลือกสามีได้ คุณจะเลือกแบบไหนคะ ระหว่างผัวหนุ่มกับผัวแก่ ถ้าให้ฉันเลือกได้นะคะ ฉันก็จะเลือกผัววัยละอ่อน เห็นแล้วมันกระชุ่มกระชวยหัวใจ จริงไหมล่ะคะ แต่เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นจริง ในสมัยที่ฉันสาวๆนะคะ ฉันทำงานเป็นแม่บ้านอยู่บ้านหลังหนึ่งนะคะ ตอนที่ฉันเป็นสาว ฉันก็เข้ากรุงเทพครั้งแรก ก็มาหางานทำเหมือนเด็กบ้านนอกทั่วไปนี่แหละค่ะ เดินหางานไปเรื่อยๆ และดันมาสะดุดตากับป้ายรับสมัครแม่บ้าน ด้วยความที่อยากได้งานทำก็รีบไปตามสถานที่ที่เขาบอกไว้ทันทีค่ะ แต่มากรุงเทพครั้งแรกก็ไม่รู้จักถนนหนทางสักเท่าไหร่นะคะ อาศัยว่าฉันเป็นคนที่รู้จักใช้ปากให้เป็นประโยชน์นะคะ ถามไปเรื่อยๆตลอดเส้นทาง จนมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ ภายในใจคิดว่า นี่บ้านหรือวังกันแน่เนี่ย ใหญ่โตชะมัด ฉันก็ยืนคิดอยู่ที่หน้าบ้านหลังใหญ่หลังนั้น อยู่สักพักนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจกดกิ่ง แต่ยังไม่ทันที่จะได้กดกิ่งหรอกค่ะ ก็มีผู้ชายวัยกลางคน แต่งตัวเรียบร้อย เดินออกมาถามฉันว่า หนู หนูจะมาสมัครงานที่บ้านนี้เหรอ เข้ามาเข้ามา ฉันก็ยังไม่ทันที่จะได้ตอบอะไรหรอกนะคะ แกก็เปิดประตูพาฉันเข้าบ้าน ภายในใจก็คิดว่า เอาก็เอาวะ ไหนๆก็อุตส่าห์มาแล้ว ต้องลองดู อีกอย่างมันก็เย็นมากแล้วด้วย ถ้าหางานไม่ได้คงต้องนอนข้างถนนแน่ๆ พอฉันเข้ามาภายในบ้าน ผู้ชายที่นำเข้ามาก็บอกกับฉันว่า น้ามีชื่อว่ากดนะ เป็นคนขับรถอยู่ที่นี่น่ะ นั่งรอที่ห้องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณนายก็ลงมาน่ะ จ้ะน้า ฉันรับคำของน้ากดแล้วก็ไปนั่งพับเพียบอยู่ที่ข้างๆโซฟาตัวหรู พักใหญ่ก็มีผู้หญิง จะว่าสาวก็ไม่เชิงนะคะ มองดูแล้วน่าจะเป็นรุ่นแม่ของฉันเห็นจะได้ แต่เนื่องจากว่าเป็นคนรวย เธอไม่ได้ทำงานหนักๆแบบแม่ของฉัน เธอก็เลยมองดูไม่แก่ ผิวพรรณนวลเนียน ขาวอมชมพูเชียว ดูมีสง่าราศี มีออร่ามากๆค่ะ เธอใช่ไหมที่จะมาเป็นแม่บ้านน่ะ เธอเอ่ยถามฉัน ฉันก็รับคำอย่างนอบน้อม ดีเหมือนกัน ลองรับแม่บ้านรุ่นๆดูบ้าง เผื่อว่าจะคุยกันรู้เรื่องบ้างน่ะ ฉันรับเธอเข้าทำงานนะ งานบ้านมีไม่มากหรอก ส่วนมากแล้วฉันจะจ้างบริษัทมาทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งน่ะ ส่วนเธอทำกับข้าวได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ คุณนายดูท่าทางใจดีนะคะ แล้วเธอก็บอกกับฉันว่า เธอมีหน้าที่ทำกับข้าว3 มื้อ แล้วก็ซักเสื้อผ้า ส่วนด้านบนห้องนอนใหญ่ มีคุณผู้ชายที่นอนป่วยอยู่ แต่มีพยาบาลมาคอยดูแล เธอก็หาข้าวหาปลาดูแลเขาด้วยล่ะ ส่วนเรื่องเงินเดือนก็ตามที่บอกเลย ฉันก็รีบตอบตกลงเลยค่ะ สมัยก่อนเงินเดือน 8,000 พร้อมกับที่พักและอาหาร3 มื้อนี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ พอเราตกลงกันได้เรียบร้อย คุณนายก็เรียกน้ากดให้พาฉันไปที่ห้องพักทันทีเลยค่ะ ฉันก็เอ่ยถามน้ากดไปว่า น้านะบ้านนี้ไม่มีแม่บ้านหรอกเหรอ เคยมี แต่ว่าลาออกกลับบ้านนอกกันไปหมดแล้ว ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจคุณนายเขาน่ะ แกก็เลยวีนเอาบ่อยๆน่ะ แต่จากที่ฉันเห็น ฉันก็ว่าคุณนายใจดีออก ไม่เห็นเหมือนที่น้ากดเล่าเลยสักนิด แล้วน้ากดก็บอกว่า แต่น้าดูแล้วนะ เหมือนคุณนายจะชอบใจเราอยู่นะ ว่าแต่เรามีชื่ออะไรล่ะ อ๋อ ฉันชื่อแช่มจ้ะนะ ฉันก็แนะนำตัวเองไป อ่ะ เราอยู่ที่ห้องนี้ล่ะ เย็นแล้วพักผ่อนซะ ถ้ายังไม่ได้กินอะไรก็เข้าครัวไปหากินเอาเองละกัน แต่มื้อเช้าที่เนี่ย8 โมงตรงนะ ตอนเช้าที่เนี่ยมีคุณนายกินมื้อเช้า รีบไปจัดโต๊ะก่อน8 โมงด้วยล่ะ น้ากดส่งฉันที่หน้าห้องแล้วก็เดินจากไป ฉันเปิดประตูห้องเข้าไป โอ้โห ขนาดห้องแม่บ้านนะเนี่ย ยังสวยสบายกว่าที่บ้านของฉันตั้งเยอะเลย แบบเนี้ยฉันคงอยู่สบายแน่ๆ ฉันจัดเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าที่เข้าทาง ท้องเจ้ากรรมของฉันดันส่งเสียงร้องสลั่น ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไปสำรวจห้องครัวด้วย ฉันก็รีบเดินเลาะๆหาไปเรื่อยๆ ก็ดันเจอนะ แหม ห้องครัวคนรวยนี่ใหญ่กว่าบ้านของฉันซะอีกค่ะ ฉันก็เปิดตู้เย็นสำรวจดูว่าพรุ่งนี้พอจะมีอะไรที่ทำอาหารเช้าได้บ้าง ส่วนมื้อเย็นของฉันวันนี้ก็มาม่าละค่ะ ง่ายดี ขณะที่ฉันกำลังกินมาม่าอยู่นั้น ก็มีคุณพยาบาลชุดขาวเข้ามาภายในครัว แล้วก็ส่งยิ้มให้ฉันอย่างเป็นมิตร เธอก็มาหาอะไรกินเหมือนเช่นกับฉันนะคะ ฉันอาสาจะทำให้กิน เธอก็บอกว่ามาม่านี่แหละง่ายดี เธอรีบกดน้ำร้อนใส่ แล้วก็มานั่งกินข้างๆฉัน เราจึงได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น แต่ก็คงเป็นโชคดีของฉันด้วย ที่เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆ พอรุ่งเช้าวันต่อมา ฉันก็ตื่นแต่เช้ามาทำหน้าที่ของตัวเอง จัดแจงโต๊ะอาหาร ฉันจัดหนึ่งที่สำหรับคุณนาย พอเวลา8 โมงตรงเป๊ะ คุณนายเธอก็เดินลงมาจากชั้นบน เอ๊ะ แต่แปลก แปลกใจจริงๆนะคะ คุณนายเธอมีลูกโตเป็นหนุ่ม รุ่นราวคราวเดียวกันกับฉันเลย มันใช่หรือนี่ แต่ทำไมเธอไม่เห็นเคยบอกเลยล่ะ เธอเดินคอเคลียร์กับชายหนุ่มรุ่นลูกมาที่โต๊ะอาหาร แชมจัดอาหารอีกชุดด้วยจ้ะ ได้ค่ะคุณนาย ฉันก็รับคำแล้วก็รีบทำตาม หลังจากอาหารมื้อเช้าของเจ้านายเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงคิวบรรดาคนรับใช้แล้วล่ะ มีฉัน มีนักอด แล้วก็คุณพยาบาลคนสวย มาล้อมวงกินข้าวกัน ฉันก็เอ่ยถามน้ากดไปว่า น้า คุณนายเขามีลูกชายด้วยเหรอ ฉันเห็นลงมากินข้าว มื้อเช้าเมื่อเช้าเนี้ย เป็นแม่ลูกที่น่ารักมาก กุ๊กกิ๊กกันตลอดเวลาเลย ฉันพูดจบน้ากดก็มองหน้าฉันกับคุณพยาบาลแล้วก็ยิ้มกันน้ากดมองซ้ายทีขวาที ก่อนจะทำท่าทางกระซิบกระซาบฉัน ฉันก็เลยบอกไปว่า ไม่มีใครอยู่แล้วล่ะนะ เขาออกกันไปหมดแล้ว แล้วนะเขาก็เล่าให้ฉันฟังว่า ไม่ใช่ลูกเขา เป็นผัวใหม่คุณนายเขาน่ะ ฉันฟังแล้วก็งงๆ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ แล้วคนที่นอนป่วยให้คุณพยาบาลดูแลอะ ฉันถามด้วยความงุนงง ก็เออนะสิ พอคุณผู้ชายนอนป่วยได้ไม่นาน คุณนายก็พาผัวเด็กรุ่นลูกเข้ามาอยู่ในบ้าน ป้านอมคนเก่าคนแก่ แกก็เตือนนะ เพราะว่าป้านอมแกก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ของคุณผู้ชาย พอเตือนเข้ามากๆก็มีปากเสียงกันน่ะ ป้านอมแกก็รับไม่ได้ ก็เลยลาออกไป เรื่องของเรื่องที่ป้าแกรับไม่ได้ก็คือ คุณนายแกทำอะไรต่อไม่อะไรไปเจิดประเจ้อ อยากทำอะไรตรงไหนกับผัวหนุ่ม แกก็ทำไม่เกรงใจสายตาคนในบ้านเลยอะ แถมแกยังไม่เกรงใจคุณผู้ชายที่นอนป่วยอยู่อีกด้วยนะ เอาเถอะ อยู่ไปเดี๋ยวเองก็รู้เองแหละ หลังจากวันนั้นที่น้ากดบอกฉัน ฉันก็ได้เห็นจริงๆค่ะ แหม่ ลีลาคุณนายวัย50ปลายๆกับผัวเด็กรุ่นลูกนี่ไม่เบาเลยนะคะ แต่ก็ช่างเถอะค่ะ เรื่องของเจ้านายเขา เจ้านายมีความสุข อารมณ์ดี พวกลูกจ้างอย่างพวกฉันก็สบายไปด้วยนะคะ แม่ แต่ผัวหนุ่มรุ่นลูกนี่สิ ก็น่ากินไม่เบานะคะ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากดีจังเลยค่ะ